Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูแปลงข้าวที่โดนโรครุมเร้าค่ะคุณผู้ชม เป็นกาบใบแห้งกาบใบไหม้แล้วก็มีเพลี้ยสีน้ำตาลทำลายด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ แปลงที่มีศัตรูพืชมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ช่วงนี้เพลี้ยกำลังระบาดเลยค่ะคุณผู้ชม แถวบ้านแม่นางนี่ก็เจอกันไปหลายเจ้าเลยค่ะ กาบใบก็จะแห้งเนี่ยค่ะ ต้นแห้งลงไปเลย แล้วก็โคนนี่เน่านะคะ เจอเพลี้ยเจอโรคกาบใบแบบนี้ก็ต้องหาวิธีกำจัดแล้วก็ป้องกันกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงต้นเดือนกันยายนมาแล้วนะคะ นอกจากเพลี้ยแล้วก็ยังมีหนอนกอทำลายด้วยค่ะ ฝนทิ้งช่วงนานค่ะ พวกเพลี้ยก็จะระบาดกันได้ง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก็หลายแปลงก็ต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นไปเลยค่ะ ถ้าปล่อยให้ลุกลามต้นข้าวก็จะเสียหายเยอะผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรเลยค่ะ ตรงจุดที่เริ่มเป็นนี่ก็ใช้ปูนขาวโดโลไมต์หว่านช่วงที่เพิ่งจะเริ่มเห็นนะคะ แล้วก็รัศมีระยะห่างออกไปก็หว่านเผื่อเอาไว้ อันนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ การระบาดก็หยุดชะงักไปได้ดีเหมือนกัน แต่บางแปลงที่เจอหนักๆเข้าก็ต้องใช้สารเคมีในการฉีดพ่นค่ะ วันนี้มาแนะนำนะคะ สารเคมีที่พวกเราใช้กันค่ะสำหรับแปลงที่โดนเพลี้ยทำลาย แล้วก็โรคกาบใบแห้งระบาดกันในช่วงนี้นะคะเนี่ยค่ะ วันนี้พอดีน้องสาวนะคะ เป็นแปลงของน้องสาว เกิดการระบาดของโรคแล้วก็เพลี้ยนะคะศัตรูพืชของต้นข้าวค่ะคุณผู้ชม ไปดูการฉีดพ่นเพื่อป้องกันแล้วก็กำจัดกันเลยค่ะ ว่าเราใช้สารตัวไหนบ้างนะคะ ผสมในถังเดียวกันเลยค่ะ ชื่อสามัญของสารที่ใช้ฉีดพ่นก็เป็นอิมาเมกตินเบนโซเอตนะคะเนี่ยค่ะใช้ได้ทั้งหนอนกอหนอนม้วนใบ แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วก็ไทอะมีทอกแซมนี่เลยค่ะ ใช้บวกกันเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เพิ่มประสิทธิภาพความเข้มข้นของการกำจัดนะคะ มีทั้งชนิดที่เป็นผงแล้วก็แบบขวดเล็กๆ แบบนี้ก็มีค่ะ ที่เห็นนี้ใช้ได้กับพื้นที่ 5 ไร่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอิมาเมกตินเบนโซเอตเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเข้มข้นหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นซองที่สีหลากสีนั่นก็จะ 5 ไร่เหมือนกันค่ะ อันนี้ 100 กรัมค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะใช้กับโรคไหม้ในข้าวค่ะ พวกใบแห้งกับใบแห้งใบเป็นจุดค่ะ ชื่อสามัญไอโซโพรไทโอเลนก็เป็นชื่อสามัญของเขาค่ะ มีอยู่หลายยี่ห้อ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ค่ะ ใช้กับพื้นที่ 5 ไร่ค่ะสำหรับขวดนี้นะคะ อัตราส่วนการใช้นั้นมีบอกไว้ที่ข้างฉลากค่ะ ใช้ได้ทั้งกับโดรนบินพ่นยานะคะ แล้วก็แบบถังสะพายผสมน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าจะให้ดีเราต้องฉีดพ่นตอนที่โรคระบาดใหม่ๆนะคะ หรือไม่ก็ฉีดป้องกันตอนที่ข้าวนี่แก่ตัวเต็มที่ใกล้จะตั้งท้องมานค่ะ ก็ใส่ถังสะพายกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเยอะหน่อยนะคะ ถังนี้ก็บรรจุได้ประมาณ 15 ลิตรนะคะ ที่น้องเขาผสมใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มันจะมีช้อนสำหรับตวงนะคะ ตวงใส่ผสมมีอัตราการผสมบอกอยู่ตรงด้านข้างฉลากค่ะ วิธีการใช้การผสมนะคะ ก็ฉีดพ่นพุ่งไปเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ปิดร่างกายให้มิดชิดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่เหนือลม จะฉีดพ่นไปแบบนี้ก็แปลงไหนที่ฉีดพ่นแล้วนี่ก็
เห็นผลดีพอสมควรค่ะ
การระบาดก็ชะงักไปนะคะ แล้วก็หยุดการระบาดไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ฉีดพ่นกันไปยาวๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้อากาศดีหน่อยนะคะ ฝนยังไม่ตกก็ฉีดพ่นกันได้ค่ะ ฉีดพ่นกันในช่วงเวลาตอนเย็นค่ะ สารจะออกฤทธิ์แล้วก็กำจัดพวกแมลงได้ดีค่ะสำหรับการฉีดพ่นพวกสารกำจัดแมลงแล้วก็ป้องกันพวกกาบใบแห้งใบไหม้
แปลงที่เราฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อน
ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้เป็นข้าวหอมมะลิ 105 เนี่ยค่ะ นี่ข้าวก็เริ่มแก่ตัวแล้วนะคะ ใกล้จะตั้งท้องมันแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของเดือนกันยาแล้วนะคะ เดือนหน้านี่ก็จะเป็นเดือนที่ข้าวจะตั้งท้องมันกันแล้วค่ะ เป็นข้าวนาปีกันค่ะสำหรับปีนี้ 2567 นะคะเนี่ยค่ะ ก็เอาบรรยากาศการฉีดพ่นกำจัดหนอนกอหนอนม้วนใบพวกเพลี้ยกระโดด ใบไหม้ใบแห้งค่ะ พวกนี้มาพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะสำหรับช่วงเดือนกันยาต้นๆนี้ก็เริ่มมากันเยอะแล้วค่ะ สารเคมีนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปค่ะ มีขายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาคลิปการกำจัดแล้วก็ป้องกันพวกโรคกาบใบแห้งแล้วก็เพลี้ยศัตรูพืชของต้นข้าวเรามาฝากทุกท่านนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ